สวัสดีครับ วันนี้เรามาตั้ง การตั้งค่าหน้ากระดาษของ autocad เลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เปิดจอขึ้นมา เข้าไฟล์ใหม่นะครับ New Drawing เข้า New Drawing แล้วนะครับ ให้สังเกตไปที่ ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า Layout Layout หนึ่งนะครับ เข้าไปที่ Layout หนึ่ง เมื่อเข้าไปที่ Layout หนึ่ง ให้ เราซูมออกหรือว่า กลิ้งที่ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้หลังจากนี้ก็ตั้งที่ Layer ตั้งค่า Layer ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Layer Paper นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ โอเค ใช้ Layer Paper นี้เป็นตัวใช้งาน กด ดับเบิลคลิก ให้มีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดหน้า Layer ไปก่อน ทีนี้เราก็จะมาเขียน ขนาดกระดาษสมมุติขึ้นมาว่าผมจะเขียนไซส์ขนาด เอ สาม นะครับ ผมไปดูไซส์ขนาดก่อนนะครับ plot plot หน้าหน้าตรงนี้นะฮะ มันจะมี paper size เราก็เข้าไปดูได้ว่าไซส์ขนาดของ เอ สาม มันคือ สองเก้าเจ็ดสี่สองศูนย์ ใช้ p-line ครับ เอฟ แปด สองเก้าเจ็ด Enter สี่สองศูนย์ Enter สองเก้าเจ็ด Enter แล้วก็ C Enter นี้เราได้ขนาดกระดาษ เอ สาม มาแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเจาะช่องนะครับ เพื่อให้เห็นเนื้องานนะครับ ก็ใช้คำสั่ง เอ็ม วี นะครับ make view เอ็ม วี เราจะใช้พื้นที่ประมาณไม่ไม่เต็มหน้าของกระดาษนะครับ เหลือพื้นที่ปริ้นแล้วก็พื้นที่เย็บแผ่นไว้ด้วยนะฮะ ก็จะใช้พื้นที่ประมาณ สมมุติว่าเราใช้พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เมื่อกดคลิกไปแล้วก็จะได้เห็นเป็นตารางตรงนี้นะฮะ ตารางตรงนี้นี่มันคืออะไร ตารางตรงนี้ก็คือพื้นที่ของ อยากให้ดูด้านล่าง ซ้ายนะครับ ที่เขียนว่าโมเดล ในคำว่าโมเดลพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีตารางกิจอยู่นั่นนะครับ ก็คือว่าเวลาเราเขียนงานเราเขียนที่หน้าคำว่าโมเดลนะฮะ แต่ว่าเวลาเราจะปริ้นเนี่ยเราไปที่หน้า Layout นะครับ โอเค เมื่อได้ขนาดนี้แล้วนะฮะ แล้วทำยังไงต่อ ผมอยากให้กลับไปที่ Layer ครับ ดับเบิลคลิกที่ศูนย์ให้ศูนย์เป็นตัวทำงานนะครับ เขียน mark จุดตรงนี้ไว้ L นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมา Enter L Enter นะครับ L มาด้านนี้ด้วยนะครับ เป็น mark guideline ไว้ โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำไงต่อ เราใช้คำสั่ง เอ็ม เอส ครับ เอ็ม เอส เอ็ม เอส คือ Model Space นะครับ ใน Model Space เนี่ยก็คือเวลาเราเขียนงานเราจะเขียนงานที่หน้าโมเดลถูกไหมฮะ อันนี้ก็คือ Model Space นะครับ อย่าเพิ่งสับสนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้า Model Space ให้ดูนะฮะ โอเค วิธีเอากิจออกก็ เอฟ เจ็ด สมมุติว่าผมเขียนงานมีพื้นที่ประมาณ สองพันคูณสองพัน ผมแนะนำนะครับ คือผมใช้เป็น หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ เวลาเขียนแล้วเวลา print on scale มันจะค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ตรงแล้วก็เป็นสากลที่ฝรั่งก็ใช้กันนะครับ L สองพัน แล้วก็มาแนวนอน สองพัน แล้วก็ลงมา สองพัน นะครับ แล้วก็ C Enter ซูมซูมออกมาก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ย สมมุติว่าผมเขียนพื้นที่งานเนี่ย ในนี้มีตัวห้องรับแขก มีห้องนอนห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่พื้นที่มัน รวมอยู่ในพื้นที่นี้นะฮะ โอเค นี่คือ สองพัน นะครับ ตอนนี้เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราจะปริ้นงานออกมาไง เราให้กลับไปที่ layout หรือคุณจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นคำว่า paper ก็ได้นะครับ คลิกขวา คลิกขวานะครับ แล้วก็ โอเค ดับเบิลคลิกไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนยังไง โอเค ดับเบิลคลิก ใช่ ดับเบิลคลิกซ้ายแล้วพิมพ์คำว่า paper โอเค เนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับ paper เอ สาม อ่ะลืมไป อันนี้คือ เอ สาม นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เราจะเป็น เอ สอง แล้วก็เป็น paper เอ สอง อีกก็ได้นะฮะ เมื่อได้ paper เอ สาม มาแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ โอเค นี่จะเห็นเนื้องานที่ผมเขียนเมื่อกี้นี้ก็คือเนี่ยงานที่มีพื้นที่ยกตัวอย่างว่า สองพันคูณสองพัน นะฮะในพื้นที่นี้นะครับ เอาเอากิจออกกด เอฟ เจ็ด ครับ โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ จะเห็นว่างานเนี่ยมันซูมเข้าซูมออกได้ แต่ว่า เราจะไม่เห็นนอกเหนือจากหน้ากระดาษที่เราตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนี่ก็คือเป็นเหมือนแผ่นสไลด์ฮะตัวหน้ากระดาษเนี่ยก็คืออะไรที่มันอยู่ข้างใต้แผ่นสไลด์มันก็จะ เป็นตัวซูมเข้าซูมออกได้แค่นั้นเองนะครับที่ที่อยู่บนกระดาษก็ปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับที่เป็นสเกลนะครับตอนนี้ถามว่าแล้วต่อไปทำอะไรก็ส่วนใหญ่เวลาเราเขียนงานเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะมีการกำหนดว่าอันนี้คืออะไรแปลนเขียนแปลนเขียนชื่อเขียนอะไรของคนเขียนนะครับก็ลองดูอันนี้ออกจากตรง ตรงหน้าจอ Model Space ก็เป็นเป็น Paper Space นะครับ พี เอส ครับกด พี เอส พี เอส Enter โอเคมาถึงตรงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ Layer ศูนย์นะครับแล้วก็เขียน detect ดี ที สมมุติว่าตรงนี้เราจะเขียน คำว่า แปลนนะฮะ แปลนแล้วก็สมมุติว่าสเกล หนึ่ง ต่อ ยี่สิบนะครับ เราก็เขียนไปตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็ขยายขึ้นมานิดนึงก็ได้นะฮะ สเกล กดแล้วก็ สามเท่า โอเค นะครับ ก็ move มันมานะครับ เราอยากให้มันอยู่ตรงไหนก็วางลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับคุณจะเขียนอะไรก็เรื่องของคุณนะครับแต่นี้ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นพวก ชื่อแล้วก็โลโก้บริษัทนะครับ โทษนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ มีโลโก้อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ ผู้เขียน D R A W Draw by อะไรก็เป็นว่าไปนะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็ ผมจะยกตัวอย่างก็คือก็เขียนอะไรก็ copy ไปนะฮะแล้วก็ไปแก้ไขเอาแล้วกันว่า ตรงนี้จะเป็นใครสถาปนิกชื่ออะไรผู้ตรวจงานชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับส่วนตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็นโลโก้นะครับก็อาจจะ เขียน โลโก้เป็น รูปนี้นะฮะ โอเคอันนี้คือโลโก้นะครับ ลองถมไป ก็ แฮท โอเค อ่ะโอเคนี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเสร็จแล้ว เราได้งานตรงนี้มาผมแนะนำให้เอา layer ของ Paper ปิดไปครับ ปิดนะครับปิดไปตรงนี้ โอเคจะเห็นได้ว่า เส้นที่มันเป็นขนาดของกระดาษ เอ สาม มันหายไปอันนี้เราก็จะมาซูมงานของเราให้เวลาปริ้นออกมาให้มัน on scale หนึ่งต่อยี่สิบนะครับทำไงกด M S Model Space นะครับ ต่อไปพิมพ์ Zoom นะฮะ Zoom Z Enter หนึ่งต่อ ยี่สิบ เอ็กซ์ พี มี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่มี เอ็กซ์ พี แล้วมันจะไม่ on scale เวลาเราพิมพ์ออกมานะครับ Enter ครับ อ่า เนี่ยนะครับ ตัวงานของเราก็จะมา on scale ที่เวลาพิมพ์ออกมาแล้ว มันจะได้ที่ หนึ่งต่อ ยี่สิบ นะครับ สมมุติว่าเราต้องการ หนึ่งต่อ ร้อย ทำไงครับ อ่ะ M S Model Space นะครับ Zoom Z Enter หนึ่ง slash หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี Enter นะครับ นี่คือแล้วก็ พี เอส พี เอส คือออกมาที่หน้า Paper Space นะครับ นี่คือเนื้องานที่เวลาพิมพ์ออกมามันจะได้ on scale ที่ หนึ่งต่อ ร้อย นะครับ เราอยากจะ scale เท่าไหร่เราก็สามารถทำได้เลยนะครับ โดยสังเกตได้ว่าตัวที่มันอยู่ที่ paper เนี่ย เช่นคำว่า pan scale เท่าไหร่เนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็ชื่อที่เป็นผู้เขียนอะไรต่างๆโลโก้บริษัทเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีการขยายหรือหดตามไปด้วยนะครับ เวลาเราปริ้นมา สิบยี่สิบ แผ่นเนี่ย พวกนี้มันก็จะเป็นมาตรฐานไซส์มาตรฐานที่ดูแล้วไม่มีการ เล็กหรือใหญ่กว่ากันนะครับ ตัวนี้มีก็คือตัวของงานที่มันจะมีสเกลที่หลากหลายแต่ละแผ่นนะครับ ลองอีกทีนะครับ เอ็ม เอส ครับ Model Space กดเข้ามาปุ๊บ เราต้องการซูมที่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ ลองทดลองครับ ซูม หนึ่ง หนึ่ง slash ห้าสิบ เอ็กซ์ พี Enter ครับ นี่คือเนื้องานที่มันจะได้ หนึ่งต่อ ห้าสิบ โอเค ตอนนี้เรากลับไปที่เราเขียนไว้ว่า หนึ่งต่อ ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ซูม Z Enter หนึ่งต่อ ยี่สิบ เอ็กซ์ พี Enter ครับ โอเค แล้วก็เราจะจัดหน้ากระดาษยังไงก็ pan นะครับ P pan เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วแต่จะเอาอยู่มุมไหนก็จัดให้สวยงามนะครับ ก่อนที่จะมีการพิมพ์เอาออกนะครับ โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วกด Escape แล้วก็ พี เอส นะครับอ่ะสมมุติเขียนงานเสร็จแล้วนะครับ จะพิมพ์และ พี เอส พี เอส Paper Space กลับ นะครับ ถามว่าผมมี mark ตรงนี้ไว้ทำไม อ่าเวลาเราจะพิมพ์งานนะครับ ให้เราทำงี้ครับ พิมพ์คำว่า plot P L O T plot นะครับ plot ปุ๊บอ่าเลือกไปยังปรินเตอร์ของคุณที่มีอยู่นะฮะ แล้วก็เลือกกระดาษขนาด เอ สาม นี่นะครับ แล้วก็ Layout เนี่ย ให้กดที่ Windows นะครับ Windows ก็คือมาจิ้มที่นี่ครับ Mark จุดสองตัวนี้ ครับ Scale ให้เป็นที่ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ ให้ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ preview ดูนะครับ มันก็จะได้ ขนาดหน้างานที่ก่อนที่จะพิมพ์ออกมานะครับ แค่นี้แหละฮะการตั้งค่าหน้ากระดาษ ส่วนจะตั้งเป็นกระดาษไซส์เท่าไหร่เนี่ย เอ สอง เอ หนึ่ง เอ ศูนย์ ก็ สามารถไปตั้งเพิ่มได้ที่ตรงนี้นะฮะ จะบวกเพิ่มก็ได้นะครับ จะตั้งเป็น Layout สอง เปลี่ยนเป็น Paper เอ สอง เอ หนึ่ง เอ ศูนย์ อะไรก็สามารถทำได้ครับอลองลองทำดูครับ ถ้าไม่เข้าใจลองกลับไปดูหน้าคลิปอีกทีหนึ่งค่อยๆดูแล้วก็ลองทำดูนะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรลองคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงจะตอบให้นะ